เช็คด่วนวันนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสาม กรมบัญชีกลางจ่ายเงินเพิ่มเติมสองร้อยบาทกลุ่มไหนได้รับบ้างฟังด่วน กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับข่าวสารในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวนะครับจากทางเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์สำหรับข่าวสารนี้หากพ่อพี่น้องมีข้อสงสัยในรายละเอียดของข่าวนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวกับผมจะวางลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับพ่อพี่น้องก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ กรมบัญชีกลางเตรียมจ่ายเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมสองร้อยบาทต่อเดือนในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนี้ให้ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเมื่อวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองห้าหกสามนางสาววิลาวัณย์ พญาน้อยรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางได้เปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เพิ่มเบี้ยผู้พิการเป็นเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปสำหรับผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนจากเดิมนะครับได้รับแปดร้อยบาทต่อเดือนซึ่งนางสาววิลาวัณย์นะครับได้กล่าวว่าผู้พิการที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับแปดร้อยบาทและจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมสองร้อยบาทต่อเดือนโดยจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งเมื่อวันที่เก้าตุลาคมสองห้าหกสามกรมบัญชีกลางได้จ่ายเบี้ยความพิการในเดือนตุลาคมเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารผู้ที่มีสิทธิ์เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้พิการที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมสองร้อยบาทต่อเดือน โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์สามารถกดเป็นเงินสดได้ เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการจำเป็นของผู้พิการ นางสาววิลาวัลย์กล่าว ทั้งนี้การจ่ายเบี้ยความพิการในเดือนถัดไป จะยังคงจ่ายตามปฏิทินที่กำหนดทุกวันที่ สิบ ของเดือนนะครับ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมบัญชีกลางโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ตามวันและเวลาราชการนะครับ ครับทางช่องของเฮาก็ขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ที่ทางกรมบัญชีกลางได้มีการโอนเงินเพิ่มเติมให้จำนวนสองร้อยบาทสำหรับพี่น้องท่านใดได้รับเงินแล้ว หรือตรวจสอบว่ามีการโอนเงินสองร้อยบาทเข้าบัญชีพี่น้องแล้วหรือไม่ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเข้ามาบอกทางช่องของเฮาด้วยนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ